คำถามของฟุกคืออะไร
เวลาออกไม้แก้ครับผม คือ
แก้แบบรวบไม้ปิดหรือแก้แบบสวนทางครับ
จากที่อาจารย์พูด
แก้แบบ martingale หรือว่าแก้แบบยังไง
อ่าแก้แบบ ส่วนทางครับ
แก้ฝั่งเดียวกันหรือแก้คนละฝั่งครับ
คนละฝั่งครับ
ก็คือตอนนี้ติด sell อยู่อยากจะออก buy ไปแก้ sell ถูกไหม
ใช่ครับ
ก็ต้องออกไม้ที่ใหญ่กว่าไม้ sell เพราะออก 0.1 ก็ไม่มีค่าถูกไหม
ครับ
อ่ะคำถามของฟุกคือ
ใช่ครับ ถ้าเราเอาความรู้ที่ว่าผ่านชนรับชนต้านต้องผ่านเนี่ยไป ใช้ด้วยโดยการออกไม้แก้ตอนนั้นเลยจะได้ไหมครับถ้าเรายังไม่แม่นขนาดแบบรู้ว่ามันต้อง ผ่านหรือไม่ผ่านอะไรเงี้ยแบบเขาเรียกว่าอะไรดี
ถ้าชนรับชนต้านต้องผ่านแล้วมันต้องวิ่งไปหาไส้ฟุกก็ต้องหาไส้ในการออกออเดอร์ให้ได้ไง
ครับผม
เพราะฉะนั้นก็รอให้มันชนรับชนต้านก่อนแล้วค่อยไปออกไม้ตรงไส้ก็จะปลอดภัยที่สุด
คือเรา
ก็จะปลอดภัยกว่าตอนที่ออกที่รับที่ต้าน
ครับ
เอาความรู้ชุดนี้ไปใช้ได้เลยฟุกถูกต้องคิดถูกแล้ว
ครับ ครับผม
แต่ถ้าฟุกบอกว่า
โอเคครับผมขอบคุณครับ
อย่างนี้ มันมีอยู่1หลอด 1.5 หลอดเนาะ 0.1 เนี่ยรวมกันได้ 1.5 หลอดสมมุตินะ ผมขอออก 0.53 ไม้ได้ไหมครับอาจารย์ผมไม่แม่นได้
อืม
ใช่ไหม
ครับ
ก็ได้ถูกไหมฟุก
ครับ
0.5 ก็ไปแก้ 0.1 ได้3 ไม้ก็ยังโอเคป่ะล่ะ
ครับ
แต่ผม1หลอดผมแก้ได้เลยทีเดียว5 ไม้ 10 ไม้ ผมแม่นกว่าไง
อืม
นึกออกไหมเพราะฉะนั้นเราออกออเดอร์เท่าที่เรารู้และมีความรู้ครับฟุก อย่างเนี้ยมันขึ้นไปชนแนวต้านแล้วมันย่อตัวลงมาแล้วเนี่ย แล้วมาอยู่ที่โซนเดิมเนี่ยเป็นผมผมก็จะ buy นะครับ ผมก็จะ buy 70 80 จุด 100 จุดผมก็เอาไป cut ได้กี่ไม้ล่ะ ก็ไป cut เท่าที่ได้ เนี่ยก็ไป cut ไม้นี่ได้83 ดอลลาร์กับ107เนี่ย ได้2ไม้ออกอย่างละ1หลอด cut ได้2ไม้แล้วก็อีก1หลอด cut ได้อีกไม้อีก1หลอดได้ cut ได้อีก1ไม้แล้วที่เหลือก็เอากำไรของไอ้ไม้เขียวๆทั้งหมดข้างบนเนี่ยมาร่วม cut นี่คือวิธีคิดสำหรับการแก้พอร์ตนะครับฟุก ผมรับรองได้เลยว่าพรุ่งนี้ scoreboard จะออกไปว่า ผมสามารถเคลียร์ไม้ได้หมดแล้ว และผมรู้เลยว่า success story ของวันเสาร์นี้ก็คือ เราสามารถถือไม้ buy กับไม้ sell ห่างกันได้ถึง 5,859 จุด ผมรู้อยู่แล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นฟุก ผมรู้อยู่แล้วว่าผมจะชนะมันยังไง แต่ผมต้องการทุกคนรู้ด้วย คนที่ไม่ได้ไปอยู่ในช่องทางธรรมชาติมาร่วมชะตากรรมกับผมเนี่ย ผมมานั่งทำไมเนี่ยเที่ยงคืนครึ่งอีกแล้วเนี่ยทะลุเที่ยงคืนอีกแล้วเนี่ย พรุ่งนี้ก็มีงานอีก ฉีดยาอีก เสร็จจากที่เนี่ยเดี๋ยวต้องเข้าโรงพยาบาลไปฉีดยานอนหลับเพื่อจะกลับบ้านแล้วได้นอน เพราะนอนได้ไม่เกิน4 ชั่วโมงถ้าไม่ฉีดยานอนหลับ แต่ผมอยู่กับพวกคุณ เพราะผมต้องการจะพิสูจน์ทราบอะไรให้พวกคุณเห็น อยู่เป็นเพื่อนพวกคุณ จนเท่าที่สุดเท่าที่ผมจะอยู่ไหวอยู่ได้ เพราะว่าพรุ่งนี้ผมไม่ได้มาแน่นอน 100%เพราะว่าวันเสาร์ผมร้องเพลง ผมบอกพวกคุณไว้ล่วงหน้าแล้ว ผมจำเป็นต้องหยุด เพราะว่าผมมีหน้าที่ต้องรับผิดชอบดับเบิลดีก็เป็นเพื่อน เป็นนักดนตรีเล่นดนตรีด้วยกันมา มีความฝันร่วมกันในอีกหนึ่งเรื่อง ผมก็ต้องรับผิดชอบ ส่วนเรื่องเทรด พวกคุณก็คือผู้ร่วมอุดมการณ์ผู้ร่วมเดินทางลูกศิษย์ของผม ผมก็ต้องรับผิดชอบ ทุกอย่างผมก็ต้องรับผิดชอบ แต่อันนี้ผมดีใจนะที่ฟุกเข้าใจนะครับ เข้าใจถูกแล้วครับฟุก
อีกนิดนึงครับ
ครับ
ถ้าสมมุติว่าเราพลาดโอกาสในการแก้ไม้ไปเนี่ยเรา hedging เท่ากับจำนวนหลอตที่ออก freeze ไว้ก่อนจนไปถึงสมมุติว่าถ้ามันขึ้นนะครับให้มันขึ้นไปถึงประมาณ 1966.5056 ได้ไหมครับ
ก็คือก่อนถึงต้านใน1972นั่นแหละ
ใช่ครับ
แล้วค่อยมาออกไม้ sell
แล้วเราก็ออกแล้วเราก็เล่นอ๋อต้อง sell เหรอครับ
ต้อง sell ครับ ถ้ายังไม่ชนต้านต้อง sell ครับ
ถ้า
แต่เราล็อกไว้แล้วไงเราล็อก damage ตรงนี้ไว้แล้วไง
ถ้ามันแล้วถ้าเรา
เราล็อก buy ไว้แล้วไง
ใช่
เราก็ไม่ต้องกลัวแล้วไง มัน full hedging ไปแล้วอ่ะ
ครับ
เราก็แค่หากำไรมาค่อยๆ
แล้วเรา
cut ไอ้ที่เราล็อกไว้แค่นั้นเองฟุก
ครับแล้วเราเซตเป็น buy stop ตรงแนวต้านเลยได้ไหมครับก็คือให้มันชนเราขึ้นไปเลยครับ
มันก็ต้องดูไงว่าฟุก MM ไว้ดีแค่ไหน ตอนมันไปถึงตอนนั้นพอร์ตฟุกลบกี่เปอร์เซ็นต์
ก็คงจะ freeze ไว้แบบหมดเลยอะครับ
มันลบกี่เปอร์เซ็นต์ล่ะ ถ้ามันจะไปถึงจุด buy stop ของฟุกอะถ้ามันลบเกิน 50% ฟุกก็ต้อง
แค่ 20
buy stop ก่อน เราเน้นว่าเราต้องเหลือ equity ให้เยอะ เพื่อที่จะเหลือไปออกออเดอร์ แล้วก็เอามาจัดการปัญหาที่เราได้สร้างเอาไว้ เข้าใจไหมฟุก
เข้าใจครับ
เพราะฉะนั้นเราไม่ได้วัดว่าเราจะไปวางที่ต้านไหน แต่เราวัดว่าไอ้ปัญหาที่เราสร้างเอาไว้เนี่ย ถ้ามันขึ้นไปถึงตรงนั้นเนี่ย เราจะชิบหายไหม เข้าใจป่ะ
ครับ
นั่นคือหลักการในการวาง buy stop sell stop ถ้าเกิดออกออเดอร์มาดี โอเค คุณจะไปวาง buy stop sell stop ที่แนวรับแนวต้านที่มันไม่มีวันจะไปถึง คุณก็ทำได้แบบที่ผมวาง sell stop ไว้วันนี้ แต่บังเอิญว่าถ้าเราออกออเดอร์ยับขนาดนี้ เราทนไม่ไหวอ่ะเราก็ต้องออกก่อน เราเลยต้องแบ่งไม้ buy stop sell stop ออกเป็น3เป็น4ส่วนไง เพื่อที่จะไม่สร้างปัญหาเพิ่มเข้าไปอีกเผื่อมันกลับตัวขึ้นมาเราจะซวย เราก็ต้องมาแก้อีกฝั่งแก้ฝั่งหนึ่งเสร็จต้องกลับไปแก้อีกฝั่งเสียเวลาไหมแต่ก็ต้องทำใช่ไหมครับเพื่อความปลอดภัยของพอร์ต เพื่อการปลอดภัยของเงินทุนนะครับใช่ไหม
ใช่ โอเคครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับฟุกบ๊ายบาย